Sound Engine เนี่ยตัวนี้มีการเพิ่มมา ตัวที่โนบอกMODX Plus
โมเดลพัทใช่
ใช่ ก็คือมันจะมี2 Engine หลัก ก็คือเป็น AWM2 กับ FMX AWM เนี่ยมันคือจะเป็นเสียงพวกเสียงหลักๆทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเสียงเปียโนเสียงเครื่องต่างๆ ส่วน FM เนี่ยก็จะเป็นเสียง FM ก็คือเสียงพวก DX7 อะไรอย่างเงี้ย
ตัวดังตัวดัง
แต่ ใช่แต่ว่าตอนนั้นมันมีแค่2ไงตัวนี้ครับเพิ่มมาอีกหนึ่งซึ่งเพิ่มมาเนี่ยเพิ่มมา1เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเพิ่มมาแล้วแบบว่าเอ้ยเพิ่มมาเฉยๆไม่ใช่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลย
เฮ้ยครั้งยิ่งใหญ่เลยเหรอ
ใช่ครับเพราะมันคือการเพิ่มอีก engine หนึ่งเข้ามาจาก2เป็น3ไง
เป็น3 engine
ใช่ก็คือจะมีอันตัวใหม่ก็คือเป็น ANX ก็คือเป็นแบบเกี่ยวกับ
ANX
synth อนาล็อกต่างๆที่แบบว่าเสียงเพราะๆที่เราจะได้ยินในสมัยใหม่ซึ่งตัวนี้เป็นตัวชูโรงมากและเป็นตัวเดียวกับ Montage M ที่เป็นตัวใหญ่ก็คือตอนนี้เท่ากับว่า MODX M Series เนี่ยเขาเรียกว่า Engine เดียวกันกับ Montage M เลย ยกมาใส่เลย
แล้ว Montage เนี่ยมันดังยังไงอะพี่มันสำคัญยังไง
Montage มันก็คือเหมือนรุ่นพี่เป็นรุ่นใหญ่สุดของ Yamaha เป็น Synthesizer รุ่นใหญ่สุดของทาง Yamaha
คือรุ่นท็อปเลยไหม
คือรุ่นท็อปเลยท็อปสุดเลย
เท่ากับว่าได้รุ่นท็อปตัวนี้เลย
ตัวนี้ ซึ่งมันอาจจะตัดทอนบางอย่างแต่ตอนนี้ที่เราเห็นก็คือ Engine มัน Engine เดียวกัน
Engine เดียวกัน
ถ้าเหมือนกับรถยนต์เนี่ยคือใช้เครื่องยนต์เดียวกัน
เฮ้ย
อะไรแบบนั้น
อย่างนี้ก็คุ้มนี่
โอ้โหคุ้มแน่นอนตัวนี้เรียกได้ว่าตัวใหม่ล่าสุดซึ่งเอาตรงผมก็ตื่นเต้นกับมันมากๆนะ